I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเขาเรียกว่า มาเล่าเรื่องก่อนนะครับก็คือ มันเมื่อนานมาแล้วอะเมื่อนานมาแล้วเลยนะครับเป็นวันอาทิตย์ละกันวันอาทิตย์อะเพื่อนผมอะมาได้ทำการนัดกับหญิงลาวไว้นะครับไปไว้ถ่ายรูปกันในเกมอะเป็นคลิปเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูช่วงนึงนะแล้วพอ หลังจากนั้นฟึบพอมาวันจันทร์ฟึบหญิงลาวก็ได้หายไปเลยครับแล้วเขาก็เพิ่งกลับมาวันอังคารนะครับ เมื่อวานฝันอะไรอะเพชร
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินปะ <laughs> เมื่อวานฝันอะไรปะเพื่อนผมคนนี้ก็ชื่อเพชรนะครับก็เป็นคนที่คุยกับน้องตุ๊กตาในเกมนะครับ
โอ้ยคือแบบนอนไม่หลับเลย
เป็นอะไรนอนไม่หลับอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไอ้เหี้ยแบบไม่ได้ยินเสียง
อ๋อเหมือนชีวิตมีอะไรคาดหายไง
นอนไม่หลับเลย อืม
นี่
คือแบบ ขนาดไอ้ก๊อฟให้ก๊อฟบอกฝันดีมันก็มันทดแทนไม่ได้ไอ้ก๊อฟเสียก๊อฟแบบอืม
<laughs> กูไม่อยากให้เขาจะคิดสภาพเลยอะ
อืม
สภาพตอนที่มึงให้คำพ่อฝันดีอะ
<laughs> อืมคือให้ก๊อฟบอกฝันดีแทนก็ มันไม่ได้อะคือบอกแบบบอกบ้าบออะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
อืม อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงมันคงบอกดีกว่านี้อะอืม
และนี่ก็คือเสียงก๊อป เวอร์ชั่นที่1
ฝันดีไอ้เหี้ย
และนี่ก็คือเสียงก๊อปเวอร์ชันที่2
ฝันดีนะคะ
ที่แบบกับเพื่อนกับฝูงให้บอกฝันดีจุ๊บๆก็ไม่ทำ อืม
ไม่ค่อยจะเสียเราเพชรเจอการพูดของมึงไปไง
อืมคือแบบเจอ skill การพูดของกูไปกูฟังแบบช็อตเลยอะ
<laughs>
ถึงกับระเบิดเลยทีเดียวเชียว
ทำไมไลฟ์มึงเยอะจังวะเพชรมึงปั๊มไลฟ์ปะเนี่ย
ก็อย่างว่าไอ้เหี้ยเสียงมันหล่ออืม
ส่วนน้องคนนี้ก็ชื่อว่าน้องตุ๊กตานะครับเขาเป็นคนลาวนะครับก็ได้เล่นเกมไปเจอกับเพื่อนผมที่ชื่อว่าเพชรนะครับแล้วก็ตั้งแต่แรกมาเขาก็ยังไม่ได้เปิดไมค์คุยกันเลยครับเขามีแต่หัวเราะให้พวกผมอย่างเดียวเลยครับโอ้ยอย่าอวยด้วยอวยตัวเองด้วยกูยังชอบมึงเลยวะ
อืมอืม
<laughs> เสียงล่อเฉย
อืมแบบเปิดไปปุ๊บไอ้เหี้ยคนกดไลค์เต็มเลยอะเพราะอะไรกันไม่รู้อะอืม
นี่
อืม
ไม่ค่อยจะเท่าไหร่กันเลยเชียวไม่ค่อยจะเท่าไหร่กันเลยนะ
อืมใช่ใช่ใช่ แบบไม่ค่อยหลงตัวเองสักเท่าไหร่ คือแบบเล่นปกติแบบเล่นปกติปุ๊บมันไม่ค่อยมีคนไลค์อะพอเปิดไมค์พูดปุ๊บไอ้เชี่ยไลค์แบบ อย่างนั้นก็สามสามสี่ไลค์อะต่อตา
เกิน
อืมใช่ใช่
อื้อ
อืมภายในอาทิตย์หนึ่งมั้งเนี่ยเออ300อ่ะอืมประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงโคตรแบบโคตรโคตรอะไรนะโคตรอะไรนะได้ของภาษาลาวขี้ตัวหรืออะไรนะ อะไรวะเพจที่มึงชอบพูดอ่ะ
อืมคิดตัวแหละ
เอออะไรไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
อืม
อีกด้วย
อืมอืม
เนี่ยทางไอดีมึงทางไอดีมึงเพื่อนทางไอดีมึงได้378ในทางไอดี
ทำไมเสียงแบบว่า อ่า
ไม่ใช่อาทิตย์เดียวชิบหาย
อะไร เฮ้ยก็คือเมื่อก่อนกูไม่มีไลฟ์เลยไงแบบเพิ่งมาเปิดอืมเพิ่งมาเปิดเออเมื่อเปิดใหม่เพิ่งเนี่ยเมื่อได้เดือนสองเดือนนี้เองเออเดือนกว่าๆเอง
อ๋อ
อืมไลฟ์มันก็มาเลยอ่ะ
โอเค โอเค
อืมอืมอืม
ยังดีนะยัง ดีนะเขายังเปิดไมค์กลับมาคุยกับมึงอะ
อืมอืมอืม คือแบบ มาถึงตอนเรียกก็เงียบไปเลยอ่ะอืม
เอ้า
โคตรปั่นอะ
<laughs> เปิดมาก็แบบเสียงไมค์เบาเบาอ่ะอืมอย่างก็แอบใครเล่นอยู่เนี่ย
เฮ้ยใช่หรอเสียงก็โอเคนะปกตินะ
อืม ไม่ ยังเสียงมันดังจัดมากเพื่อน
เสียงกูก็ดังอยู่แล้วนะในเกมอะมึงจะเบาไมค์เสียงกูปะล่ะเบาสิ
อืม มันเบาไม่ได้ดิเพื่อน
<laughs>
อืม
อืมเบาไม่ได้ก็ฟังไปเพื่อนฟังไป
อืมอืมคือแบบเมื่อวานไม่ได้เล่นคือแบบโอ้โห เป็นง่อยไปเลยอะกูอะอืม
เป็นไรเป็นไรถึงเป็นง่อยเพื่อน
ก็ไม่ได้เล่นกับคนทุกคนนึงอืม
อืม
อืม
ทำมาหากินไม่ได้แล้วชีวิตจะขาดใจตายแล้วมึงอะ
อืมใช่สิคือแบบ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอะ
โหเวอร์อะ
เออเออ
อืมไม่เวอร์ไม่เวอร์ครับ
เออเวอร์อะเวอร์อะเพจเวอร์อะ
อืม
อืม
เวอร์ตลอด
คือแบบ เวอร์อะไรเพื่อนคือแบบได้นอนอีกทีก็6 โมงเช้าอะอืม
<laughs>
อืม6 โมงเช้าปุ๊บ นอนไปแค่ชั่วโมงก็ตื่นต้องตื่นไปทำงานแล้วอะอืม
อืม
อืม แบบนอนไม่หลับเลยอะอืมก็ดูว่าเออไม่อ่อนว่าเออโห
โอ้ยเย็นเย่มีการเฝ้าเราอ่อนด้วย
อืม ไปดูในเกมก็เออไม่อ่อนว่าหนึ่งวันดูในไอจีก็เออมันก็ไม่อ่อนว่าเออ
โอ้โห
ทุกอย่างอะทุกอย่างอะสายหาแล้ว
เออ ใช่ใช่
อ๋อก็คือถ้าเขาไม่ออนมึงก็จะไม่ทักไปหาเลยใช่ไหม
อืม อืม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 มันเป็น
อืม
คล้ายๆมารยาท
อ๋อใช่เหรอวะเวลาคุยต้องรอออนก่อนเหรอกูเพิ่งรู้เนี่ยจริงๆไม่แบบไม่คิดว่าแบบเออว่าตอนนี้เขาคุยได้แบบเขาอาจจะไม่ว่างตอนที่มึงว่างก็ได้อาจจะไม่แบบเวลาไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเพื่อน
ใช่ใช่ต้องรอออนอยู่ อ๋อไม่ไม่ไม่กูรอพอตอนถ้า on ปุ๊บกูก็ พิมพ์ไป
อ๋อโอเค
อืม อืมอืม เป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่ง
ให้เกียรติใครอ่ะ
ผมก็ขอบคุณครับว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมเราจะไม่กวนคนอื่น
ใช่เหรอให้เกียรติซึ่งกันและกันนะใช่เหรอ
อืมใช่เลยครับ
<laughs>
อืมเขาก็ไม่เคยทักหากูเลยครับกูเริ่มก่อนตลอดครับ
เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนโอเอ๋โอเอ๋โอเอ๋
อืม อืมอืม คือแบบเออถ้าเมื่อวานไม่มีถ้ากูไม่ได้คุยกับมึงกูว่าอืมก็น่าจะหายประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
เป็นอะไรวะ
อืมอืม อืมน่าจะแบบ อกแตกตายไปแล้ว
เอ้าเวอร์
อืมแม่ก็ไปหาหมอแล้วบอกหมอครับหัวใจผมเป็นไงบ้างมันหายไปบ้างหรือเปล่าไง
โอ้โหเป็นตุเป็นตะ
มันก็คือ
ได้กล่องปืนยัง
อ่าฮะ
อ่าฮะนี่คือได้แล้วหรือยัง
อย่า
ยังยังเหรอ
ไม่
ไม่ตอบหรือไงมึง อะ
สอบ สอบตัว
อืม กูสอบกี่วันนะ
มืออื่นมือสุดท้าย
แบบมือสุดท้ายแล้ว
อืม
เมื่อวานสอบหนักจัดเลยไง หลับเลย
อืม
อืมก็ขี้เกียจมาฟังมึงพูดอะอืมก็บอกตามตรงไปแล้ว
กับ
ไอ้เหี้ยนี่สูรู้เกินอีกแล้ว มึงเป็นใครกันแน่เนี่ย อ่านจิตใจข้ามประเทศปะเนี่ย
อืมคือแบบ แม่นกับกูก็เทวดาแล้วอะ
เฮ้ยก็พูดไปพูดไปอย่าลืมนะถ้าพูดอย่างเงี้ยปอบเองด้วยนะ
อืม แล้วก็แบบ ตีบทเต้าแล้วก็ <coughs> ตอบตัวเอง อืม กูจะได้กี่กล่องแล้วอะ
คงเดี่ยวก็หาแต่มาเล่นน่ะ
โอ้โอ้มัวแต่คุยแล้วเตะซอรี่
sorry sorry
อืม sorry คือมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เราไม่เล่นเองเมื่อวานกล้องลีแล้ว
โอ้โหเขาก็มีวันว่างวันไม่ว่างอะไรแล้วแต่เขาเนาะ
อืม อืม
เนาะเนาะอืม
ของปีคือแบบเราไม่มาวันนี้คือแบบของกี่กองมากอะ
อืม